นิกกี้ ณฉัตรชีวิตพลิกจากรุ่นพี่ติดหนี้สามล้านทำเงินหลักล้านต่อเดือน เรียกว่าเป็นคนที่ชัดเจนถามมาตอบตรงทุกเรื่องสำหรับนิกกี้ ณฉัตรที่ได้มาเยือนรายการแฉโดยเจ้าตัวเผยว่าจุดเริ่มต้นจากรุ่นพี่ติดหนี้สามล้าน ขอดูสมบัติที่เหลือโซเชียลทำชีวิตพลิกขณะเงินหมด นอกจากนี้นิกกี้ยังได้เผยอีกว่าก็ยังไม่ได้เงินคืนจากรุ่นพี่คนนี้ยังเหลืออีกเกือบสามล้านหมดตัวกันหมด เพราะนาฬิกาช่วงนั้นมันขึ้นจะเอาไปลงทุน แต่ไม่ได้นาฬิกาเลยเอารถเขามา ต้องหาค่าผ่อนเดือนละสองแสน ต้องหาทางหาเงินจากรถคันนี้เลยเอามาติดกล้องมาริโอมาโปรโมทหนัง และยังผ่อนรถจนหมดในสิบเดือน ซื้อรถมา หกเจ็ด ล้านผ่อนที่เหลืออีกสามล้านคอนโดผ่อนหมดไปหนึ่งห้องเหลืออีกหนึ่งห้องผู้หญิงก็ได้จากออนไลน์ ชอบใครก็ติดต่อมาออก YouTube อย่างก้อยอรัชพร เราชอบเขาก็หลอกมาออก YouTube ส่วนประเด็นเรื่องแฟนนิกกี้ตอบติดตลก คนอื่นไม่ตอบ ดี เอ็ม ไงจียอนติช่าไม่ตอบแต่ก้อยตอบก่อนยกมือไหว้บอกว่ามุกนะพร้อมกับบอกว่าก้อยน่ารักมากเขาบอกพี่นิกกี้กลับไปเล่นบ้ากามเหมือนเดิมเถอะเพราะหลังๆพี่เบาไปยอดวิวน้อยหนูไม่ว่าพี่เล่นเลยตอนนี้ไม่เจ้าชู้แล้วไม่หนีเที่ยว ตอนนี้ไปเที่ยวคนถ่ายสตอรี่รู้แน่นอน ตอนนี้ไปเที่ยวมีแต่ถามพี่ก้อยไม่มาเหรอ